เอาเอาละครับก็กลับสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้ผมจะเอ่อพามาสุ่มเว็บ ICStore นะผมเว็บนี้ก็ไม่ล็อกนะผมก็ถือว่าไม่ล็อกนะเป็นเว็บที่ดีมากนะผมเดี๋ยวไปดูกันเลยครับแบบสุ่มนะวันนี้ผมจะมาสุ่มแบบ คืออะไรสุ่มเพชรเหรอคือสุ่มท่าเต้นอ่ะอยากได้ท่าปักธงอ่ะ iPhone ก็ได้อ่ะเออท่าปักธงก็ได้ iPhone ก็ได้อ่ะ เอออยากได้สองอย่างเนี้ย แต่ไม่รู้จะเกลือหรือเปล่าโอ้โหต่อว่า เอาสุ่มไม่รีรอลีลาเลยสุ่มไม่รอเลยโอ้ดูดีคืออันนี้คือคลิปของผมนะแต่ผมแบบ คือแบบเสียงหายคือผมต้องมาอัดเสียงใหม่อีกรอบนะครับผมคือเสียงมันหายคือผมต้องมาอัดเสียงใหม่นะอันนี้คือเสียงที่ผมอัดใหม่นะไม่ใช่เสียงในคลิปนะครับผมเพราะว่าคลิปของผมเสียงมันหายไปผมเลยต้องมาอัด อัดเสียงอัดเสียงแยกอ่ะเออแยกเสียงอ่ะครับผม เป็นไงรอบแรกก็เกลือเลย ดูรอบรอบต่อไปเป็นไง แปดเพชรท่อว่า โอ้โห แล้วผมก็ โอ้โห โอ้ยได้ทุนห้าบาท ทุนห้าบาท กูถอว่าทุนห้าบาท ได้กำไรคืนห้าบาท โอ้ โอ้โหได้กำไรห้าบาทโอ้ ไม่ให้กำไรหรอกไอ้เหี้ยเจ๊งไอ้เหี้ยกูสุ่มไปกี่รอบเกลืออย่างเดียวเลยเอ้ยแต่เว็บนี้ดีนะผมทุกคนเว็บนี้ดีนะไม่ล็อกนะผมเว็บนี้ ICStore ดีนะผมมันไม่มีล็อกนะผมสุ่มอะไรก็ได้นะแต่แล้วแต่ดวงนะ แต่บอกไว้ก่อนนะเขาไม่ได้จ่ายนะเขาไม่ได้จ่ายนะถ้าจะจ่ายก็ได้นะจ่ายผมก็ได้นะผมไม่ได้ว่านะจะจ่ายก็ ทักทักได้นะผมจะจ่ายก็ทักมาได้นะเดี๋ยวผมส่งที่อยู่ให้ใต้คลิปเลยครับทักมาได้นะครับ <laughs> ต้องต้องเข้าแล้วต้องเข้าแล้วบอกเลยสปอนเซอร์ต้องเข้าแล้วผมบอกเลย โอ้ดูดิมันเกลือ ดวงผมไม่ค่อยดีไง เดี๋ยวรอดูตอนอื่นกันละกันตอนนี้ดวงไม่ดี เอากูเอออะไรเนี่ยอันนี้คือบัตรเกน่านะที่ผมสุ่มมาได้นะคือยี่สิบบาทนะ ไอดี item code อะไรไม่มีเลยนะ แล้วแต่ถ้าใครอยากเติมก็ไปดูได้นะ ประวัติการเติมก็มาดูได้ นี่ผม รวมทั้งหมดยี่สิบบาท คือผมเติมไปร้อยยี่สิบห้าบาท คือผมได้กำไร เจ็ดสิบห้าบาทป่ะผมไม่รู้ว่ะ เออไปเดี๋ยวผมเติมเกมให้ดูเลย บอกเลย ผมบอกเลย ไม่ต้องรออะไรเยอะครับทุกคนรอดูเลย เว็บนี้ผมบอกเลยดีแล้วอาจจะเกลือในเว็บแต่ในเกมเราอาจจะ แบบโชคดีก็ได้ แบบในเกมแบบนี่ไงเราเกลือไงใช่ปะ ในเกมเราเกลือปุ๊บเรามาเติม แบบเรามาสุ่มของใน Free Fire ต่อก็ได้เป็นไงบอกเลย อันนี้คือ ไม่ใช่นะคือผมเออเองนะผมผมผมไม่เคยเติมด้วยบัตรเกน่านะผมพูดจริงนะผม ผมไม่เคยเติมด้วยบัตรเกน่าผมเติมไม่เป็นอ่ะ อ่าผมว่า เอ้ามันอยู่ไหนวะ เอ้า เอ้า มันเติมไงวะ อันนี้คือผมก็งงอยู่นะ งงอยู่ เฮียผมก็เติมไม่เป็นอ่ะ เฮียคุณไม่เคยเติมอ่ะไอ้สัสทำไงอ่ะ ก็คือผมบอกไว้ก่อนนะผมคลิปนี้มีมีแจกบัตรการีน่านะครับผม มีแจกบัตรการีน่าด้วยผม คลิป เอ่อ ท้ายคลิปนะผมจะมีแจกบัตรการีน่านะผม เดี๋ยวผม มีแจกบัตรการีน่า เออ เดี๋ยวผมขึ้นให้ดู เดี๋ยวรอเลย ผมขอเติมก่อนละกันแป๊บนึง เฮ้ยเฮียกูดูหนังอยู่เลย ขึ้นมาทำไมวะ กูท้อว่ะ เป็นไงเติมสำเร็จแล้ว เป็นไง เป็นไงดูดิ โอ้ท้อว่ะ รอบนี้ก็เติมไม่ได้อีกอะ ไอ้เหี้ย กูเติมไปสามรอบ กูก็เออเหมือนเดิมอะ ไอ้เหี้ยเป็นไง บัตรไม่ถูกต้อง โอ้ กูท้อว่ะ เหี้ย กูท้อว่า กูเติมไม่ได้ กูท้อว่า กูเออเลยเนี่ย เฮ้ย เติมได้ว่ะ รอบนี้เติมได้ว่ะ แม่งความเอ๋อเป็น แม่งความเอ๋อเติมได้ทีเลย แม่งกูท้อว่ะ นี่กูเอ๋อเป็นไง แม่งเติมไม่ได้ เหี้ย ผมเอ๋อแบบ ผมเอ๋อแบบยังไงอะ เติม เติมบัตรแกหน้าไปพักหนึ่งอะ ไอ้เหี้ยด้วยความเอ๋ออะ โอ้ท้อเลย จนผมต้องรีอะ คิดดูดิ จนผมต้องรีอะ โอ้ ดี เติมได้แล้วเป็นไง โอ้ โชคดีว่า เพชรเข้าแล้ว เป็นไง เพชรเข้าแล้ว โอ้ เป็นไง เป็นไง มาสุ่มกันต่อบอกเลย ถึงผมจะเกลือใน IC Store แต่ผมบอกเลย ผมไม่เกลือแน่นอน ผมไม่เกลือในเกม Free Fire แน่นอน รอดูเลยผมบอกเลย ผมไม่เกลือแน่นอน อันนี้คือใบสุดท้ายนะที่ผมจะแจกนะผมใบสุดท้ายนะ เดี๋ยวผมจะเก็บไว้แจกนะ เป็นไง บอกเลยประเดิม ประเดิมกล่องแรก ผมบอกเลย ประเดิมกล่องแรก เป็นไง เป็นไง ดูดิ ไม่เกลือ เป็นไง บอกแล้ว เว็บผมเขาดี คือเพชรเขาดีครับผม คือแบบเพชร IC Store คือเพชรเขาดี ผมบอกเลย ดีจริงๆ กูได้แค่นี้อันเดียว อย่างอื่นกูเกลือหมดอะ กูบอกเลย กูได้ เอ็ม พี อันเดียว กูไม่เอาอะไรแล้ว กูได้ เอ็ม พี กูดีใจแล้ว กูบอกเลย แต่คือผมบอกก่อนนะ ใครอยากแบบอยากเติมก็มาได้นะ ลอง ลองมาสุ่มกันได้นะ IC Store นะครับผม ลองไปสุ่มกันได้นะ ผมบอกเลย ถ้าใครเกลือในเว็บ ในเกมไม่เกลือแน่นอน แล้วก็ผมบอกอีกอย่างหนึ่ง เอ่อ ไม่ใช่สปอนเซอร์นะผม อันนี้ผมจ่ายเองนะ จ่ายเองล้วนๆเลยนะ ตังค์ผมนะ ไม่ได้ ไม่ได้ ไม่ได้จ้างนะ ไม่ได้สปอนเซอร์นะ ถ้าอยากเข้าก็เข้าได้นะ ผมบอกเลยนะ เว็บเติมเพชรอะไรแบบอยากเข้าก็เข้าได้นะ แต่เว็บพนันผมไม่ รับนะครับผม
Chegou a hora,
ขอแบบ
solta o som.
เว็บเติมเพชร เว็บเกม Free Fire อะไรก็ได้ แต่เว็บพนันไม่รับนะครับผม อันนี้คือบัตรไกหน้าใบสุดท้ายที่ผมจะแจกนะครับผม นี่คือเดี๋ยวผมกรอไปตอนแจกดีกว่า นี่ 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 นี่คือบัตรไกหน้านะผมก็ไปเติมกันได้นะ นี่ อ้าวนี่บัตร Garena นะผมไปเติมกันได้นะเติมเติมเติมกันได้นะผมยังไม่เคยเติมนะ สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ครับผมไปแล้วครับบ๊ายบาย ไว้เจอกันคลิปหน้าครับเผื่อ
Chegou a hora,
มีบัตร Garena มาแจกอีกบ๊ายบาย
solta o som.